ครับก็สวัสดีครับพี่น้องลุงทองกับพามาเบิ่งน้ำเนาะ น้ำลุงทอง ที่เปิด ที่ปล่อยถิ่มเนาะครับผมช่วงเขาออกห่วง เพิ่นก็ได้ซึมลงมาคือเก่าเนาะพี่น้องนี่เพราะว่าข้างบนเพิ่นใส่เขา เขามะลิใหญ่เนาะพี่น้องเนาะก็คือเขาลอยหานะครับผม น้ำเพิ่นก็ยังเต็มทงอยู่เนาะครับผม ลุงทองก็เปล่งออกแห้งแล้วบาดนี้เพิ่นก็ยังซึมลงมาคือเก่า เนาะครับผมก็ เหตุให้ ในการเปล่งน้ำออกของลุงทองก็คือลุงทองอยากให้เขามีน้ำหนักเนาะครับพี่น้อง เขามีน้ำหนัก นะครับผมแป้งหลาย นะครับผมเขามีน้ำหนัก ครับห่วงใหญ่ เม็ดเต็มนะครับผมน้ำหนักหลาย ข้อห่วงกับสิบเนาเนาะพี่น้องนะครับผม ข้อห่วงสิบเนา นะครับ อีกอย่างหนึ่งกับป้องกันเขาลมได้ดีน้ำพี่น้องนะครับนี่ลุงทองจังได้ปล่อยออกหน้า จังได้ปล่อยออกเนาะครับผม ก็หลายๆอย่างเนาะครับ ที่ได้ประโยชน์เนาะครับผมที่ได้ประโยชน์จากการเอาน้ำออกเนาะครับ บ่แม่นว่าปล่อยให้แห้ง แห้งเตินเด้อพี่น้องบ่แม่นปล่อยให้ปล่อยให้ดินแห้งเนาะครับต้องให้มีดินดินมีความชื้นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะครับ ให้ดินมีความชื้นบ่แม่นปล่อยให้แห้ง เนาะครับผม ดินแบบว่ายางเป็นต้มๆเนี่ยพี่น้อง จังสั่นน่ะดีแห้งเลยครับผมข้าวเฮาสิเต็มหมากเต็มหน่วยดีสุดยอดเลยครับผมบ่มีข้อห่วงเน่า บ่มีข้อห่วงขาวนะครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ ดูดสารอาหารไนโตรเจนขึ้นไปสู่ข้อร่วงเขาเนาะพี่น้อง นะครับเพิ่นสิสะสมไว้ในลำต้นในใบ นะครับในไอ้ ข้อห่วงเขาให้แข็งแรงเนาะครับผมลมพัดสิบ่หักเนาะพี่น้อง ครับข้อห่วงเขาเพิ่นสิเหนียว นี่แหละครับคือเหตุผลที่ลุงทองแล้วออกเอาน้ำออกแต่ก็ยังมีคือเก่าพี่น้องเนาะครับผมเพราะว่าพื้นที่ข้างบนก็น้ำเต็มเนาะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหน้า หน้าฝนเนาะครับผมการแห้งของน้ำก็ค่อนข้างที่ยากแน่แต่ลุงทองก็เปิดไปเรื่อยๆเนาะครับผมอ่ะกับประมาณนี้แหละครับพี่น้องลุงทองกับมาเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ เนาะครับผมท่านใดอยากเอาไปทดลองใส่ก็เอาไปลองเบิ่งครับผมบ่เสียหายเนาะครับผม แต่หนูหลายก็ ลำบากแน่เนาะพี่น้องเนาะแต่หน้าลุงทองมันมีหนู เนาะครับผมอาก็ขอสวัสดีซ้ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ